Waiting around for you to call back. Pacing around my room and my dad. Crazy, crazy, I want you to know what you have against me. The city's not the place for us to be.
ทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ถึงชิงเต่าแล้วจ้าถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบว่าโฮสเทลนะ แต่ว่าเขาเพิ่งเปิดใหม่อะ เพิ่งมีรีวิวได้แค่แบบห้าคนเองอะไรเงี้ย แล้ววันนี้โชคดีมากได้ห้องหกคน แต่ว่าไม่มีคนเลย ห้องนี้เป็นห้องของเราดูดี ฝนตกอะ มาถึงเย็นดีนะกินข้าวมาก่อนที่ตรงสถานี ดูดีห้องน่ารักมากเลย ตอนแรกอะ plan ไว้ว่าพอมาถึงที่นี่ตอนเย็นใช่ไหม ก็จะไปแบบไปถนนคนเดินของที่นี่นะ ไปหาแบบอะไรกิน แต่ฝนตกก็แบบไม่ไหวแหละ วันนี้ขอพัก แล้วก็พรุ่งนี้ค่อยแบบออกเดินทางไปเที่ยว อืม จะบอกว่ามีเสวยที่เนี่ย ชานมอะ อร่อยกว่ากินที่ไทยนะ กินที่ไทยมันเหมือนแบบ feel นมผงอะ แต่ที่เนี่ยอร่อยมากเลย ตอนที่เรียนอะสามเดือนอะ คือกินเกือบแทบทุกวันอะ น้ำหนักขึ้นมาสามกิโลอะ ปกติที่ไทยไม่กิน มาอยู่นี่กินทุกวัน ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่นะ โอเคดูว่ามันจะอร่อยเหมือนแถว แถวมอไหม อืม ซอสมันจะไม่เหมือนกันอะ แต่ที่ซอสไม่เหมือนกัน แต่นี่ feel แบบเอาเค็มๆมากกว่า แต่ที่แถวมอมันจะมีความแบบใส่ผงล่าอะไรประมาณนี้ด้วยอะ อันนี้เป็นเกี๊ยวชื่อดัง เกี๊ยวซีฟู้ดชื่อดังของชิงเต่านะคะ
Waiting around for you to call back.
ลองกัดดู
Pacing around my room and my dad. Crazy, crazy, I want you to know what you have against me.
ซีฟู้ดอร่อยดี
The city is not the place for us to be. 'Cause I'm trying to figure out why you hate me. Was it something I did? Yeah, I don't need to offend. I'm just waiting, I'm just waiting. Because of all of the lies, yeah, you don't need to disguise your face.
I I want to buy a ticket. This way. Thank you. อืมมันเป็นตั๋วโอ้ด้านในก็มีที่เก็บของแล้วก็ที่ชาร์จ power bank เอ่อ不是中国人不是
A normal ticket.
normal ticket regular.
Up to that flat and turn left.
Okay, thank you.
游客朋友您好，请您小心台阶，不要在此逗留，注意脚下安全，避免发生意外。感谢您的配合，尊敬的游客朋友，请您
นี่นะคะก็คือที่ที่เราอยากมาที่ที่เป็นไฮไลท์ เริ่มเลย คงจะพอเดาๆกันได้แล้วนะคะว่าที่ที่เฟิร์นอยากมาก็คือพิพิธภัณฑ์เบียร์ชิงเต่าอยู่ในเมืองชิงเต่ามณฑลชานตงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เป็นคอเบียร์เนี่ยก็คงอาจจะอยากมาสักครั้งหนึ่งนะคะที่นี่มาดูกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่างโปสเตอร์ที่เห็นเป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดกี่เพ้าสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ข้างๆเป็นขวดเบียร์นะคะ อันนี้เป็นโฆษณาโปสเตอร์ชิ้นแรกของชิงเต่าเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโรงงานเบียร์ชิงเต่าเนี่ยก่อตั้งขึ้นโดยคนเยอรมันนะคะ ไม่ใช่คนจีน ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เมืองชิงเต่าอยู่ภายใต้การปกครองของเยอรมันพอดี แล้วก็เป็นช่วงที่เยอรมันเนี่ยมีการขยายอำนาจในเอเชีย ชิงเต่าก็เลยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการค้าขายแล้วก็การทหารของเยอรมันนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเป็นเหมือนเมืองท่าสำหรับในโซนนี้นะคะ เขาก็จะรวบรวมแพ็กเกจต่างๆ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันเลย ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง โดย ซี ไอ หรือว่าอัตลักษณ์ของแบรนด์เขาเนี่ยจะต้องมีสีเขียว แล้วก็มีสีแดง แล้วก็มีสีทองรวมด้วยนะคะ ก็คือดูแล้วก็รู้เลยว่าอันเนี้ยน่าจะเบียร์ของชิงเต่าแน่นอน คือมีเรื่องตลกเรื่องนึงอยากเล่าคือก่อนที่เฟิร์นจะได้มาเที่ยวที่เมืองชิงเต่าเนี่ยคือเฟิร์นก็พอจะได้ยินชื่อชิงเต่าชื่อเบียร์อะไรเงี้ยอยู่บ้าง แต่ว่า คือไม่รู้เลยว่าเอ่อชิงเต่าเนี่ยคือของชื่อเมืองกับชื่อเบียร์เนี่ยคือมันสะกดไม่เหมือนกัน คือชื่อเมืองเนี่ยเริ่มต้นมันจะสะกดด้วยตัว Q แล้วก็ I N G แล้วก็ตัว D แล้วก็ A O ใช่ไหม ส่วนถ้าเป็นเบียร์เนี่ยเริ่มต้นมันจะสะกดด้วย T S I N G แล้วก็ T A O จริงๆมันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนั้นอะที่เฟิร์นหาข้อมูลแล้วก็ใช้แอปแบบแอปจีนในการจองตั๋วจองอะไรหาแผนที่หา map อะไรเงี้ย คือ search ยังไงก็ search ไม่เจอเว้ย เพราะว่าเฟิร์นดันไปเขียนเป็นเอ่อชื่อเบียร์แทนที่จะเขียนชื่อเมืองจริงๆของมัน ก็เลยกว่าจะหาข้อมูลเจอก็แบบ เออ <laughs> เสียเวลาไปอะไรเงี้ย เป็นเรื่องขำๆ แล้วก็สำหรับกระบวนการผลิตในช่วงแรกนะคะ เขามีการนำวิธีการผลิตแบบดั้งเดิม แล้วก็เทคโนโลยีจากเยอรมันเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถังหมักหรือว่าแบบเครื่องกลั่น ก็คือนำเข้ามาจากเยอรมันหมดเลย แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยจะเป็น เอ่อ ข้าวบาเล่ มีมอลต์ แล้วก็มีฮอปส์นะคะ ก็เลยทำให้ได้เบียร์ที่มีคุณภาพสูง แล้วเฟิร์นก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าไอ้รสขมของเบียร์ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย คือมันมาจากไอ้ตัวฮอปส์นั่นเอง สำหรับกระบวนการผลิตในปัจจุบันนะคะ มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้มากขึ้น ทำให้สามารถควบคุมคุณภาพในการผลิตได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวัตถุดิบการหมัก การกรอง การกลั่น ทำให้การผลิตเบียร์เนี่ยสามารถทำได้ในปริมาณที่มาก แล้วก็ระยะยาวคงที่ ได้กินเบียร์แล้วอะ ทุกคน และนี่คือช่วงเวลาที่เรารอคอย ที่มาพิพิธภัณฑ์ชิงเต่าไม่ใช่อะไร อยากมาชิมเบียร์ อุ๊ย มันจะเป็นเบียร์แบบว่าอุ่นๆน่ะ ทุกคนในที่สุด ก็ได้มาเบียร์ชิงเต่า ใครเห็นพระเจ้าด้วย <laughs> สุดยอด เขาให้นี้มาด้วยนะ ถั่ว กินแกมเบียร์ ได้แก้วที่สองมาแล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ ถนน ไถตงนะคะ ถนนคนเดินในชิงเต่า จะกินอะไรดีวะ เลือกกินอะไรดี เราขอเดินดูก่อนรอบนึงแล้วกัน แต่ที่แน่ๆ วันนี้จะไม่กินน้ำเปล่าแล้ว จะกินแต่เบียร์ เขาก็มีแบบที่นั่งให้คนนั่งกินอะไรจุบจุบจิบจิบโอ้ยดูปลาหมึกดิ เมนูปลาหมึกย่างเขาอะเคยกินที่ไคเฟิงคือแบบอร่อยมาก อ๋อเลือกกินไม่ถูกเลย เราขอดูดีๆก่อนนะ อืม มีต๊อกบกกีด้วยอะหอมอ่ะ 我要一个。要辣。
十块对吗？十块。ลองกินแบบนี้ดูไหมอ๋อ你好。哪种哪种好吃？这里。要这个。这个。อันนี้เห็นเป็นรสองุ่นน่าจะอร่อย 多少钱？
十五。
十五。
青岛原浆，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 鲜皮果皮十五一。青岛原浆鲜皮果皮十五一。青岛。
一个多少？
十五一个。
十五，要一。ขอชิมอันนี้ก่อนหายเย็นแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เบียร์เขาให้หลอดมาด้วยนะเบียร์เขา feel แบบเหมือนน้ำผลไม้อะ เดี๋ยวต้อง อยากลองอยากลองของอีกร้านหนึ่ง อันนี้ สิบห้าหยวน อร่อย อันนี้เป็นเมนูที่อยากให้มีที่ไทยมาก อันนี้เขาเรียกว่า ไก่ยัดไส้ข้าวนะ เป็นเมนูที่ มีทุกที่นะ เวลาไปตลาดอะเจอทุกที่ อร่อยดี กินแล้วก็รู้สึกอิ่มดีด้วย อืม อร่อย ก็จากการที่ได้ลองเที่ยวที่เมืองชิงเต่ามาทั้งหมดประมาณหนึ่งวันละกัน คิดว่าค่อนข้างเที่ยวง่ายนะ ค่อนข้างสะดวกเลยมีทั้งรถไฟฟ้าเมโทร แล้วก็รถบัส ก็คือขึ้นแต่ละครั้งอะราคาแค่หนึ่งหยวนเองไม่ว่าจะไปไหน คือขึ้นกี่รอบก็ครั้งละหนึ่งหยวนหนึ่งหยวนก็คือแบบเที่ยวสบายมาก บรรยากาศเมืองนี้ก็อากาศดีมาก คือแบบยิ่งแถบแถบใกล้ๆฝั่งชายหาดก็คือมีลมโกกพัดแบบตลอด แล้วก็สิ่งที่ชอบมากที่สุดของเมืองนี้เลยก็คือ ไม่ว่าจะไปตรงไหนมุมไหน มันก็จะมีร้านขายเบียร์อยู่ทุกที่ ขายแทบตลอดเวลาแทบทุกที่อะแบบชอบมาก เป็นแบบคราฟต์เบียร์ก็มี เป็นเบียร์แบบที่มียี่ห้อก็มี คือเฟิร์นเห็นคนแบบว่าถือถุง เป็นถุงหูหิ้ว ถุงก๊อบแก๊ปอะใส่เบียร์ คือเขาขายกันอย่างนั้น แล้วก็ด้านหน้าถุงก็จะมีสกรีนชิงเต่าอย่างเงี้ย ถือแล้วก็แบบหิ้ว แล้วก็แบบหลอดดูดอะไรเงี้ย แบบโหโคตรชิล ไม่ได้ถ่ายมาให้ดู คือแบบเดินถือไปถือมาแบบชิลมาก เป็นเมืองที่เหมาะกับการมาท่องเที่ยวมาพักผ่อนมาพักตากอากาศของคนจีนอะสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย พร้อมกับเจ้าสมายเบียร์ <laughs>